วงการแพทย์สูญเสียอีกคุณหมอมีนหมออินเทิร์นประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหลังออกเวร เศร้าเพิ่งเริ่มงานเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา วงการแพทย์สูญเสียหมอมีนแพทย์จบใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่งเริ่มงานได้ ยี่สิบสาม วัน ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหลังออกเวร แจ้งข่าวโดยพลอากาศโอนักเทคนิคการแพทย์ อิทธพรคณะเจริญเลขาธิการแพทยสภาได้โพสต์แจ้งข่าวพร้อมไว้อาลัยหมออินเทิร์นป้ายแดง จากไปอย่างกระทันกัน อาลัยน้องหมอมีนอินเทิร์นหนึ่งวัน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหมอยานิซ่ามีนในการจากไปของน้องหมอมีนแพทย์จบใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่งเริ่มปฏิบัติงานในตำแหน่งแพทย์เพิ่มพูนทักษะโรงพยาบาลพหลโยธินกาญจนบุรีเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังจากออกเวรขอบคุณทีมพี่ๆโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาที่พยายามช่วยเหลือน้องอย่างสุดความสามารถ หลังได้รับการส่งตัวเข้าโรงพยาบาล แพทยสภาจะขอประสานข้อมูลว่าเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานอย่างไรหรือไม่ เพื่อเป็นแนวทางที่อาจช่วยป้องกันได้ในอนาคต แต่เบื้องต้นทราบว่าเกิดเหตุที่แยกที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆมอตาเขียวและเกิดในช่วงเย็น อยากให้ผู้เกี่ยวข้องช่วยสำรวจพื้นที่ถนนและการจราจรด้วยครับ คุณหมอมีนอยู่ในโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทของจังหวัดราชบุรีกว่าจะเป็นหมอหนึ่งคน ต้องทุ่มเทเรียนเป็นเวลา หก ปี นับเป็นการสูญเสียบุคลากรที่มีคุณค่าของประเทศอย่างยิ่ง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งครับ ขออนุญาตลงกำหนดการงานศพพระอภิธรรมของน้องครับ หมออิทธพรเลขาธิการแพทยสภา กำหนดการอภิธรรมศพแพทย์หญิงยานิสาสืบเชียง หมอมีน สวดอภิธรรมศพณ วัดชัยชุมพลชนะสงคราม วัดใต้ศาลาหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รดน้ำศพเวลา สิบหก นาฬิกา วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวดอภิธรรมศพเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ฌาปนกิจศพวันพฤหัสบดีที่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหก นาฬิกา เจ้าภาพขออภัยหากไม่ได้เรียนเชิญด้วยตนเอง